สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดแชทสุดท้ายผู้กำกับเบิ้มกับผู้สื่อข่าวตอบสั้นๆสิ่งที่เจอหนักคดีสารวัตรแบงค์จากความคืบหน้าล่าสุดในพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้กำกับเบิ้มณวัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์โดยบิ๊กต่อหรือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางไปร่วมงานศพของผู้กำกับเบิ้มด้วยตนเองนอกจากนี้ยังมีข้าราชการระดับสูงในจังหวัดเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สามสิบเก้า และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากและล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดแชทข้อความสุดท้ายจากผู้กำกับเบิ้มกับผู้สื่อข่าวสิ่งที่เจอหนักหลังปลิดชีพคดีสารวัตรแบงค์โดยผู้กำกับเบิ้มนั้นได้คุยกับคุณกิติพงศ์นโรปการอดีตผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำกองปราบปรามโดยเขานั้นได้ส่งข้อความไปให้กำลังใจหลังเกิดเหตุซึ่งผู้กำกับเบิ้มได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าหนักเลยครับพี่หลังผ่านไปสามวันจากการตอบข้อความวันที่สิบเอ็ดกันยายนผู้กำกับเบิ้มจึงตัดสินใจจบชีวิตตนเองขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ